สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ pirate:sea of storms อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวระบบใหม่นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ระบบใหม่หรอกนะครับ มันเป็นระบบที่ซ่อนอยู่ แต่มันเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือระบบCombo Trail แต่ว่าเป็น Trail แบบใหม่นะครับ ซึ่ง Trail นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวละครของบอทเนี่ยไปตามแคมป์ของฮีโร่นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเข้ามายังไงนะครับ มาที่ Home ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Training นะครับ จากนั้นมาที่ Land of Trail นะครับ เราจะเห็นได้ว่าแถบด้านบนนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเล่นกันที่ตัว Combo Trail ถูกไหมครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันจะมีแท็บด้านขวาเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Trail ใหม่นะครับ ซึ่งมันจะโผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ถ้าใครสนใจไปอ่านรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งไอ้ Trail ตัวด้านขวาเนี่ยนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาหลังจากที่เราเคลียร์ Trail ด้านซ้ายไปแล้ว 200 ด่านนะครับ เจ้า Trail ด้านขวาเนี่ยมันถึงจะโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เคลียร์ด้านซ้ายไปแล้ว 200 ด่านนะครับ มันก็เลยโผล่ขึ้นมาให้ผมเล่นนะ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ จริงๆมันโผล่มานานแล้วแหละนะครับ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ซึ่งถ้ามันโผล่มาแล้วเนี่ยนะครับ ใน 1 วันเนี่ยคุณสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ว่าจะเล่น trail ด้านซ้ายหรือ trail ด้านขวานะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ ซึ่ง trail ด้านขวาเนี่ยของรางวัลมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างของรางวัลของ trail ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นเงินเป็นพวกเศษชิ้นส่วนนะครับ มีเหรียญที่เอาไป summon ตัวผีด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวผีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ของรางวัลก็จะมีแบบให้ summon ผีมากขึ้นนะครับ ด้านขวานะ ประมาณนี้ แล้วก็พูดถึงบอทของฝั่งมันก่อนนะครับ บอทของฝั่งมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ 3 วันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแคมป์ทีหนึ่งนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยปัจจุบันแคมป์นี้เนี่ยมันจะเป็นแคมป์ น่าจะเป็นแคมป์หมวกฟางนะ ถ้าดูจากรูปมันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ หรือว่าหมวกฟางหรือซูเปอร์โนวาไม่แน่ใจนะครับ แต่ด้านบนมันเขียนว่าซูเปอร์โนวานะอาจจะเป็นแคมป์ซูเปอร์โนวานะครับ เดี๋ยวยังไงต้องลองไปเล่นดูก่อน ว่าจะเจอตัวอะไรนะครับ ไม่พอแค่นั้นนะครับ ตัวละครของฝั่งเราที่เราเลือกได้เนี่ย มันก็จะจำกัดแคมป์ได้แค่แคมป์เดียวด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย ถ้าผมจะกดมาเล่นเนี่ยนะครับ ผมเลือกแคมป์ได้แค่แคมป์เดียวเลยนะครับ ก็คือแคมป์ตัวซูเปอร์โนวานะครับ เห็นไหม คือผมไม่สามารถไปเลือกแคมป์อื่นได้เลยนะครับ มันจะเทาหมดเลยนะครับ อันนั้นผมเลือกได้แค่แคมป์เดียวคือแคมป์ซูเปอร์โนวาเนาะ อันนี้ก็ ทำให้การเล่นของเรามันลำบากมากขึ้นเยอะเลยนะครับ <laughs> คือมันเลือกได้แค่แคมป์เดียวอะนะ มันก็เลยแบบเล่นลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้ ระบบตัว Fruit Resonance มาช่วยนะครับ เพราะว่า มันทำให้เราเล่นตัวละครที่เรา ไม่ได้ปั้นเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ มันจะ up level ให้มันเท่ากับตัวละครที่เราปั้นได้เลยนะครับ ก็แนะนำ ถ้าใครยังไม่รู้จักระบบตัว Fruit Resonance นะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิป ก่อนๆของผมนะครับ ผมมีเคยทำไว้แล้วนะครับ อธิบายไว้แล้วว่าระบบ Fruit Resonance เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับ ย้อนกลับมาที่ Trail ของเราต่อนะครับ ผิดไม่ใช่อันนี้ ลืมกดทุกที เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับว่าโหมดนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วอย่างวันนี้เนี่ยผมไปเล่นเนี่ยผมจะเจอกับ ตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ไป อันนี้ก็มันก็มีให้เลือกบัฟเหมือนเดิมนะ เราก็เลือกไปนะครับ อันนี้ผมน่าจะเจอกับแคมป์หมวกฟางเนาะใช่ไหม ถ้าดูจากตัวละครมันนะ อันนี้เหมือนผมเจอแคมป์หมวกฟางนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็บังคับให้ผมเลือก ตัวที่เป็นซูเปอร์โนวานะครับ ซึ่งมันเป็น ฝั่งที่เราได้เปรียบบอทนะ เห็นไหม จะเห็นได้ว่า damage ของผมเนี่ยมันตีเป็นสีส้มหมดเลยนะครับ นั่นแปลว่า แคมป์ซูเปอร์โนวาเนี่ย มันชนะแคมป์หมวกฟางนะ อันนี้คือมันเลือก เรียกได้ว่าเกมเนี่ย ตัวเกมเนี่ยมันเลือกฝั่งที่ได้เปรียบให้เรานะครับ แต่ประเด็นคือเราไม่ได้ปั้นไง <laughs> คือถ้าใครปั้นมาก็โอเค แต่ผมไม่ได้ปั้นเลยสักตัวนะครับ ก็ ไม่เรียกว่าไม่ได้เปรียบแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ ก็อันนี้ผมเคลียร์ไปถึงด่าน 15 แล้วนะครับ ก็กว่าผมจะได้รับรางวัลอีกทีหนึ่งอ่ะ ผมก็ต้อง ไปถึงชั้น 20 ให้ได้นะครับ ก็ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ผ่านนะ ผมไปได้แค่ชั้น 15 นะครับ เดี๋ยวดูกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวละครบอท จากฝั่งนู้นเนี่ย มันมาเป็นแคมป์หมวกฟางหมดเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นแคมป์เดียวเหมือนกัน เหมือนกับฝั่งเราที่เลือกได้แค่แคมป์เดียวนะครับ โอเค งั้น โหมดนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมีสาระดีๆ มีประโยชน์เข้ามาให้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว ให้ดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเค สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
シュット。シュット。